มาบอกว่าใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาสองซีกอะไร ผมก็ยังดีใจที่ผมใช้สมองครับแต่เมื่อกี้คำพูดของท่านเนี่ยมันชัดเจนว่าไม่มีสมองครับ
ครับครับ
ผมเชื่อว่าพฤติกรรมเช่นนี้ยังไงแพทองธารก็ไม่รอด ผมเป็นห่วงก็แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะยกมือไว้วางใจให้บุคคลคนนี้ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับท่านประธานข้อ 12 ยึดมั่นในหลักนิติธรรมและประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชน การจ่ายภาษีเป็นหน้าที่พื้นฐานของประชาชนทุกคนในประเทศนี้ครับ แค่นี้แพทองธารชินวัตรยังทำไม่ได้ ถ้าพฤติกรรมการหนีภาษีของคนคนนี้เรียกว่าอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีแล้วถ้าประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน เอาไปเป็นเยี่ยงเป็นอย่างประเทศชาติมีหวังล่มสลาย ข้อ 17 ครับไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง พฤติกรรมการหลีกเลี่ยงภาษีของแพทองธารชินวัตรสะท้อนได้ว่าคนคนนี้ไม่มีความยึดมั่นในกฎหมายเลย วันๆคิดแต่จะหาช่องหาหลืบของกฎหมายกระทำการอย่างไร้ความละอาย เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองเอารัดเอาเปรียบประเทศชาตินายกหนีภาษีแบบนี้หากปล่อยให้ดำรงตำแหน่งต่อไปไม่ใช่แค่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งแต่ถึงขั้นเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของประเทศชาติเราจะบอกกับประเทศอื่นๆเขายังไงครับว่านายกของประเทศไทยเรามีพฤติกรรมหนีภาษีรู้ถึงไหนอายถึงนั่น ทั้งนิติกรรมอำพรางที่ใช้ตั๋ว PN หนีภาษีการรับให้มูลค่า 218.7 ล้านบาท ย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าคนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์วันๆเสาะหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อตักตวงผลประโยชน์
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ
ครับเชิญครับ
ทุจริตคำนี้ ผมว่าท่านประธานต้องเตือนแล้วท่านประธานมนอเตือน 4-5 ครั้ง ท่านวิโรจน์ ขออนุญาตเอ่ยนาม ไหนบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอจึงได้ขนองปาก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดสี69เต็มๆนะครับผมทนฟังตั้งนาน
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ตบัดสัตว์หรือเปล่า ไหนประกาศบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาละครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยเชิญครับเชิญนั่งลงเลยครับ ครับ
ท่านประธานครับอยู่ดีก็ด่าตัวเองฮะเอา
ท่าน เดี๋ยวท่าน
จะร้องกี้กี้สัก 2-3 ครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ คือ ท่านประท้วงข้อ69นะครับ คำว่าทุจริตเนี่ยมันมีในยตินะครับมีในยติทีนี้ก็ ท่านวิโรจน์นะครับยังไงก็ลดการเสียดสีนิดหน่อยนะครับเพราะท่านก็ พูดแบบว่าวนเยอะแล้วนะครับวนเยอะแล้วชาวบ้านก็จะงงนะครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานครับคำเดียวครับผมไม่ถือสาหาความหรอกครับคำว่ากี้กี้นะ ผมคงจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กำลังจะถูก
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เฮ้ยท่านวิโรจน์ลองแปลที่แปลว่าอะไรคือคำว่านี้บางทีมันก็เป็นคำที่มันไม่ควรใช้ในสภาแปลว่าอะไรครับ
มันเรื่องปกติครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรครับนะครับเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับนะท่าน
แปลว่าอะไร ครับถ้าไม่มีความหมายก็ไม่ควรจะมาใช้นะฮะ เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แม่เมื่อกี้ท่านประธานน่าจะให้เขาพูดต่อสักหน่อยนะผมอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะผม
คนที่กำลัง
ไม่เป็นไรครับท่านต่อเลยครับ คือยิ่ง เดี๋ยวกินเวลาเพื่อนนะครับเพราะว่าประท้วงกันไปมานี่มันก็เวลาหมดเชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ คือผมอยากจะฟังครับว่าสสที่เคยได้ใบเหลืองเนี่ยแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วแพ้เขาจะพูด
ท่านเอาต่อเลยครับท่าน อภิปรายต่อเลยครับ นะครับเชิญครับ
ทั้งนิติกรรมอำพรางที่ใช้ตั๋ว PN หนีภาษีการรับให้ มูลค่า 218.7 ล้านบาทย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าคนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์ วันๆเอาแต่เสาะหาช่องว่างทางกฎหมายตักตวงผลประโยชน์เพื่อตัวเองจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บก็เอาเล็กๆน้อยๆก็ไม่เว้น การหนีภาษี ไม่ใช่แค่เป็นนายกไม่ได้นะครับ แค่เป็นประชาชนยังเป็นไม่ได้แพทองธารไม่ใช่แค่จะไม่มีศักดิ์ศรีที่จะลุกเดินยืนนั่งในทำเนียบรัฐบาล แม้แต่ตามถนนหนทางตามตอกตามซอกตามซอยในประเทศนี้คนหนีภาษีอย่างแพทองธารก็ไม่มีหน้าที่จะเดินหน้าตั้งคอตรงสู้หน้าประชาชนได้อีกต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ นายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งแล้ว ยังต้องดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ผมอยากรู้จริงๆว่าคนหนีภาษีอย่างแพทองธารชินวัตรยังจะกล้าแบกหน้าไปนั่งประชุมหัวโต๊ะคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอยู่อีกเหรอครับ พฤติกรรมหลีกเลี่ยงภาษีของแพทองธารชินวัตรหลังจากนี้ครับ ต้องมีการร้องไปที่ปปช.แน่ๆ ซึ่งปปช.ก็มีอำนาจตามมาตรา 234 ของรัฐธรรมนูญในการไต่สวนและมีความเห็นต่อกรณีที่แพทองธารชินวัตรฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และพิจารณาส่งสำนวนและความเห็นไปที่ศาลฎีกาต่อไป ผมเชื่อว่าพฤติกรรมเช่นนี้ยังไงแพทองธารก็ไม่รอด ผมเป็นห่วงก็แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะยกมือไว้วางใจให้บุคคลคนนี้ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับท่านประธาน มาดูกันครับในหมวด2ว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักไปดูกันครับและเดี๋ยวจะหนาวครับ ข้อ 19 การคบหาสมาคมกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ก็อาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงได้เช่นเดียวกันแต่ต้องดูถึงพฤติการด้วย ถ้ามีคนไปร้องครับสสที่ยกมือให้กับแพทองธารก็อาจจะเข้าปิ้งตายตกไปตามแพทองธารไปด้วย แพทองธารชินวัตร ผมฝากท่านประธานผ่านไปถึงแพทองธารชินวัตร การเสียภาษีอย่างถูกต้องเป็นหน้าที่พื้นฐานที่สุดคนคนนี้ยังทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ ประชาชนเขาหวังเขาฝากความหวังไว้กับผู้นำแต่สุดท้ายกลับได้โจรใส่อาภรณ์ขุนนางสวมรองเท้าไข่มุก ปากที่ตัวเองเคยพูดว่ามีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
เชิญครับ
ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่9ท่านประธานตัด พิจารณาแล้วก็ตักเตือนในข้อ182เรียบร้อยแล้วนะคะท่านสมาชิกผู้อภิปรายยังมีการเสียดสีและมีหนำซ้ำนะคะไม่มี gender lens เลย คนที่ปัจจุบันเนี่ยนะคะสมาชิกสภาผู้แทนเรารณรงค์ให้ใช้ gender lens ในการที่จะพูดถึง ผู้หญิงพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมดิฉันขอให้ท่านประธานพิจารณาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับตามข้อบังคับครับแต่ประท้วงท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ข้อไหนครับ
ข้อ9ครับผมให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณานะครับว่าผู้อภิปรายนั้น ได้เสียดสีมาโดยตลอด ซึ่งสภาแห่งนี้และพี่น้องประชาชนนั้นคอยรับข้อมูลข่าวสารจากตรงไปตรงมาแต่คำเสียดสีนั้นไม่เกิดประโยชน์ต่อการอภิปรายครับครับผมรังสิกรที่มาจริกะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตให้ท่านประธานได้โปรดควบคุมการประชุมและวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยทั้งสองท่านเลยนะครับ คือการอภิปรายเนี่ยนะครับสมาชิกทุกท่านครับ พี่น้องทางบ้านเขาจะ พิจารณาตัวท่านเองนะครับว่า ท่านอยู่ใน ลำดับไหนสถานะไหนนะครับการใช้ถ้อยคำนะครับที่เสียดสีใส่ร้าย หรือไม่สุภาพนะครับประชาชนเขาก็ดูอยู่เขาก็ประเมินนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านวิโรจน์ก็ยังไงก็ เข้าสู่ความสุภาพ
ครับ
ครับ
ครับผมสุภาพมาโดยตลอดครับท่านประธานครับ นะ ผมสุภาพมาโดยตลอดนะ
เชิญครับ ต่อเลยครับ
คำทุกคำเนี่ยนะครับที่ใช้ก็เป็นคำสุภาพแล้วก็ปรากฏในหน้าข่าวได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เชิญครับ
แต่ว่าคำว่าทุจริตที่พูดไม่ได้นี่ผมคิดว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้แล้วครับ
เชิญครับเชิญเชิญต่อครับ
นะครับ เพราะงั้นผมยืนยันนะครับท่านประธานครับ ปากที่คนอย่างแพทองธารเคยพูดว่า มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน แท้ที่จริงแล้วครับคือการหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อให้มีกินกันเฉพาะกงสีให้ได้อิ่มหมีเฉพาะตระกูลของตัวเอง แพทองธารชินวัตรนายกหนีภาษี ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะดำรงตำแหน่งนี้อีกต่อไปแล้ว ได้เวลาออกไปจากตึกไทยคู่ฟ้า
ท่านประธานคะ
กับกงสีที่บ้านจันทร์สองล่าของคุณไปได้แล้วขอบพระคุณครับจบแล้วครับ
ครับมี
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะประท้วงค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ถึงจะจบก็ประท้วงได้ใช่ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับข้อไหนข้อไหน
ประท้วงคุณวิโรจน์ค่ะข้อ69ค่ะท่าน คุณวิโรจน์เนี่ย พูดเสียดสีเหมือนคนจะไม่ได้อยู่ในสภาอีกแล้วค่ะท่านประธาน
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงค่ะ
เชิญครับ
ข้อ 69 ค่ะ มีการเสียดสีเหมือนกันค่ะ
ครับครับ
ระวังนะคะ เป็นหนึ่งในบิงโกนะคะตำแหน่งสทรอาจจะไม่ได้มีคนเดียวนะคะ
อ๋อครับครับ ก็ จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับท่านวิโรจน์จบแล้วครับ
ประธานครับผมใช้สิทธิพาดพิงครับเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงพาดพิงผมในทางเสียหายครับ ถ้าอยู่ในสภาแล้วต้องอยู่ในฐานะเป็นลิ่วล้อเป็นบริวารที่ไม่มีศักดิ์ศรีของ
เอาละครับเอาละ เขาจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วครับท่านจบแล้ว จบแล้วท่านคุมนี้จบแล้ว เดี๋ยวยาวเดี๋ยวเสียเวลานะเขาจบแล้ว